I can see your voice.
กลับสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบ สองรอบแล้วครับพี่ลิง
ครับผมเก่งแล้วเก่งแล้วตอนนี้ตีตื้นขึ้นมาเป็นเพราะหนึ่งเพี้ยนหนึ่ง
ห้าสิบห้าสิบแล้วนะครับ
ครับผม
เข้าสู่การค้นหาในรอบที่สามครับจับผิด lip sync นักร้องปริศนาทุกหมายเลขจะ lip sync หนึ่งเพลงครับถ้าเป็นนักร้องเสียงเพราะจะ lip sync เสียงตัวเองแต่ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนจะ lip sync เสียงของคนอื่นครับ
ครับผม
ลองวิเคราะห์ดูว่าเป็นเสียงเขาเองจริงหรือเปล่านะครับ นักร้องปริศนาหมายเลขสอง lip sync ครับ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงมันนา ฟังเพลงตะลุงมันนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป
เกินไป
สงะสงแงโปรดักชั่น
อันนี้หลอกไป
เออหลอกแบบตั้งใจไปเลย
อันนี้หลอกเกินไป
หลอกเหมือนเหมือนอะ
แววตาเขาอะมีความเขินที่ตัวเองจะต้องมาแกล้ง lip sync โป๊ะเพราะว่า lip sync เมื่อสักครู่คือโป๊ะหมดเลยคือเหมือนแบบพอไปกลางๆเพลงอะเขาดูแบบปากแบบเอาไม่ออกดูเต้นก็ไม่ตรงจังหวะจบก็พยายามไม่ตรงจังหวะเราเลยมีความรู้สึกว่าเขาอะต้องการให้เราอะจับเสียงตอนเขาพูดกับเสียงตอน lip sync จริงๆอะมันลิงก์กันได้นะตูว่าเหมือนเป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นตูว่าเพราะ
เหมือนเขาหลุดจริง อันนี้อันนี้ดูเลยว่าหลุดจริงแต่เขาก็อาจจะร้องเพลงเพราะก็ได้ยังไงซะหลิวก็จะเอาเขาไว้เพราะเขาท้าทายหลิว
เฮ้ยขึ้นเว้ยขึ้นเว้ย เอาว่าเพราะนะ
เพราะไว้ก่อนนะ
ค่ะเพราะ
นักร้องปริศนาหมายเลขสี่ lip sync ครับ
อ่าคนนี้ถ้าเสียงหลอก
อายอายอายขอเพลงสลาสแลแน่อายมอบให้ตอนที่มีผู้บ่าวหลายใจที่ให้สัวสัวไว้กับใจดวงนี้ อายอายอายขอเพลงสลาสแลแน่อายเพื่อว่าเขาสิคิดไปอย่าไปหาเฮ็ดบาปกับไผ อย่าไปหาลีซอหลอกใคร
ยากว่ะ
อุ้ยเนียนมาก
ฮะ
เป๊ะมาก
เป๊ะเหรอ
คนนี้เป๊ะ
เหรอเขาเป๊ะเหรอพี่
เฮ้ยนิกกี้ไม่เห็นด้วย
เหรอผมว่าเริ่มต้นมาดูแบบคล้ายๆกันเลยแต่เขาเขาเพิ่งไปเป๊ะช่วงหลังอะ
เออ
ช่วงแบบไอ้พวกแบบวักเร็วๆอะไรเงี้ยปากเขางับทันนะผมดูอยู่ข้างๆอะแต่ช่วงแรกดูเหมือนแบบเพิ่งแบบ ช่วงแรกเหมือนยังแบบ
คลำทางอยู่ยังไงดีวะ
ช่วงแรกเหมือนยังไม่ค่อยเข้าที่อะพี่แต่พอแบบพอไอ้วักแลบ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 ปากเขางับ
สล็อตสและสล็อตสและ
อ่าพอไอ้สล็อตสและเนี่ยเริ่มแบบงับทันแล้ว
ยาก
เสียงสองกับเสียงสี่เสียงคนร้องคนเดียวกัน
ใช่ไหมกำลังจะบอกว่า
ใช่
มันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะที่จริงและเพี้ยนสองสองคนเนี้ย
คือต้องลองช่วย
มีส่วนมีส่วนมีส่วน
ผมว่า
ถ้าให้เลือกเบอร์หนึ่งอะ
อ่ะคนที่เขามองตาผมอะเพราะ
เบอร์สี่ว่าเพราะนะ
อ่ะเพราะ
เสียงพูดของเขากับเสียงร้องอะมันดูเป็นคนละร่องเสียงกันเลย
ครับ
ซึ่งถามบอกว่าจะขึ้นไปอยู่ในร่องเสียงนี้ได้ไหมจากเสียงพูดของเขาซึ่งอยู่ในระดับค่อนข้างต่ำถ้าเขาร้องได้จริงๆเขาต้องมืออาชีพระดับพระการเลยนะ
ครับ
อ้วนว่าไม่ใช่อ่ะ
ตอนนี้มันยากแล้วเนาะ
ยากอ่ะ
อ้วนว่าไม่ใช่อ้วนว่าไม่ใช่ค่ะอ้วนว่าเพี้ยนค่ะหมายเลขสี่
ข้าราชการ
หลิวครับ
นักร้องอ่ะเวลาพูดอ่ะและเวลาร้องเพลงจะเสียงไม่เหมือนกันเหมือนตัวเองอย่างเงี้ยแรกๆ
คนละช่องเสียง
ใช่ค่ะแรกๆเสียงแบบไม่ได้พูดแบบเนี้ยอันนี้ฝึกนะคะให้มันชัดขึ้นแต่แรกๆคือพูดไม่ชัดเลย
ค่ะ
คือเขาก็พูดเพราะด้วยอ่ะ แต่เขาจะร้องเพลงเพราะไหมเนาะมันก็ยากมากเลยอันเนี้ย
เหรอ
โอเค
ฟันธงไป
ฟันธงเป็นนักร้องเสียงเพราะค่ะ
เพราะครับ
อ๋อ
นักร้องปริศนาหมายเลขห้าลิปซิงครับ
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึง
ใช่หรอ
ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
ถ้าผมไม่ได้ยินเสียงพูดเขาก่อนนะผมผมจะเชื่อ
เชื่อบนบุคลิกมันไปด้วยกันได้นะ
แต่พอได้ยินเสียงพูดแล้วเฮ้ยคนละเสียงนี่หว่า
ด้วยด้วยบุคลิกกับเสียงร้องก็ดูไปกันได้นะแต่จะใช่เสียงจริงๆของเขาหรือเปล่าไม่รู้แค่ได้นั่งมองตรงนี้มันก็มีความสุขแล้วอะค่ะ ความรักไม่ใช่การครอบครองแค่ได้นั่งมองมันก็สุขใจค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 ด้วย
อยากจะเชียร์เขาเพราะไปก่อนเพราะไปแบบอยากให้กำลังใจให้กำลังใจเพราะว่าช่วงนี้อยากเติมคอลลาเจนมากเผื่อจะจะแวะไปหา
มีผลพลอยได้
ใช่ครับ
จากที่หลิวมองตรงนี้คือใกล้กันมากซึ่งเราจะมองดูเลยว่าร้องได้จริงหรือไม่ได้จริงมันก็เลยทำให้รู้สึกว่านักร้องหมายเลขห้าเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนค่ะ
นักร้องปริศนาหมายเลขหกลิปซิงครับ
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า เสียงใจเรากระซิบมาว่ามีงาน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเขาแกล้งกันหมดเลยวันนี้
เฮ้ย ทำไมวันนี้เนี่ยผิดสิ่งที่เราตั้งใจไปหมดเลยนะ
มันยากมาก
คือต้องบอกว่าวันนี้น้องหลิวเนี่ยงานเข้าเต็มๆเลยจริงๆนะ ตั้งแต่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะวันนี้ยากสุดๆจริงๆอ่ะถ้าดูแบบเผินๆน่ะเหมือนนักร้องเสียงเพี้ยนเหมือนแกล้งเหมือนแบบเหมือนร้องไม่ตรงเหมือนเพี้ยนแต่ว่าก็ดูเหมือนจะเพราะด้วยอ่ะ
เนื้อเสียงพูดเขาเหมือนตอนร้องด้วยนะ
ใช่เสียงพูดกับเสียงร้องใกล้กันมากแต่ว่าดันบังเอิญลิปซิงค์เหมือนจะเหมือนจะหลุดหลุดเหมือนจะจำเนื้อไม่ได้แต่ก็เหมือนจะเหมือนจะแกล้งไม่เนียนเหมือนจะเหมือนจะร้องได้ใช่
หลอกจนแบบเราเชื่อแล้วว่า
เอางี้พี่ไอซ์ตอบแทงไปก่อนว่าน่าจะเป็นนักร้องเสียงเพราะแต่คนที่จะวิเคราะห์ได้ดีที่สุดเนี่ยคือแฟนในอนาคตของน้องเขา
เฮ้ย
ไอซ์ว่าเพราะ
ครับ
นิกกี้
ไม่แต่ว่าความโชคดีก็คืออย่างน้อยเสียงเขากับเสียงสองคนเนี้ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอ่าต่างกันคือสองคนเนี้ยแน่นอนมีหนึ่งคนที่เพราะหนึ่งคนที่เพี้ยนแต่แววตาเขาดูมีความสุขนะพี่ผมว่าคนนี้น่าจะร้องเพราะ
ก็อย่างที่บอกคือวันนี้เขาเตรียมตัวมาดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแล้วก็เพลงเพลงก็ใช้เพลงของหลิวด้วยอย่างเงี้ยแล้วเนื้อเสียงที่ฟังตอนเขาพูดกับตอนร้องตะเกียะมันมีมันมีความคล้ายกันอะ
ใช่
ขอเดาว่าหมายเลขหกร้องเพลงเพราะ
นักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ดลิปซิงครับ
อ้าวอ้าวอ้าวรำไม่เป็นแล้ว
แม่ดอกบัวที่อยู่ในตา
โอ้โหเสียง
เฮ้ยคนนี้
จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพ
เสียงเขา
คอยได้ไหมคนดี
เฮ้ย มันก็ดีทั้งคู่นะ
มาขนาดนี้
ยากจังวะ
เรากำลังคิดถึงในแง่ของถ้าเราอยู่กันสองคนเราจะต้องรู้ถึงว่าใครมีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราจะนำเสนอปั๊บสมมติคนหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนเราจะให้คนจุดอ่อนอะทำก่อนแล้วคนที่เก่งจะตามทีหลังเพราะว่าเราสามารถปรับตัวตามได้อ้วนก็เลยคิดว่าคนที่จะเพี้ยนเนี่ยน่าจะเป็นคนแรกก็คือโค้กทีนี้พอมาจับจังหวะว่าเวลาร้องซึ่งเสียงของเขาอะฟังออกมาแล้วเพราะทั้งคู่นะแต่ทำไมเค้กเวลาจะร้องขึ้นมาหายใจสั้นนิดเดียวเหมือนกับว่าคำที่จะต้องร้องเริ่มร้องในแต่ละประโยคอะคำเนี่ยคือกระโจนเข้าไปเลยอะไม่มีการหายใจเสมือนกับว่าเสียงของเขาที่เขาร้องเอาไว้นั้นอะไม่ใช่เป็นเสียงของเขาอ้วนว่าเพี้ยนทั้งคู่
โอ้นี่ยากว่ะ
เออยากจริง
หลิวครับ
อ่ะหลิวว่าไงหลิวว่าไง
อันนี้ขอใช้ สัญชาตญาณตัวเองดีกว่านะคะอย่างแรกเลยที่ได้ยินเสียงเขาพูดกับเสียงร้อง เขาจะมีความ เหน่อเหน่อแล้วเขาร้องเหมือนกับตอนพูดด้วย
อ่ะเหมือนเสียงเดียวกัน
ที่ฟังอะนะคะสองเขาพยายามรำไม่เป็น
ใช่เขาแกล้งรำไม่เป็น
ใช่
เพราะตอนแรก วี ดี อาร์ เป็น
อ่ะก็เลยคิดว่าสองคนนี้จะต้องเป็นนักร้องเสียงเพราะ
คิดว่าเพราะนะครับ ทุกหมายเลขลิปซิงค์หมดแล้วครับแต่รอบนี้ต้องเอาออกสองหมายเลขครับตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะคัดใครออก สองหมายเลขนะครับ
สองห้า
ห้า
ตอนนี้เพราะออกไปหนึ่งเพี้ยนออกไปหนึ่งและในรอบนี้ที่ทายไว้คือหมายเลขห้าที่เสียงเพี้ยนแต่ต้องออกสองหมายเลขนะครับในรอบนี้สองคน
ห้าหก
ตัดสินใจให้ดี
โอ้วันนี้ยากจริง
สี่ห้า
คัดใครออกครับ
ห้าค่ะ
เย่
และ
แล้วก็
หก
เบอร์หก
หมายเลขห้าครับ และหมายเลขหกครับ นักร้องปริศนาหมายเลขห้าผมขอฟังเสียงคุณ
ถ้าไม่อยากเป็นเศษขยะ จงเลิกเสียสละกับคนไม่ใช่
เฮ้ย เสียงแอบโอเคอะ
คนที่ใช่ใครที่ชอบ
เพี้ยน เพี้ยน
ไม่หรอก
ยาวคนหล่อ มาหลอกใจเราไม่เอาอาจจะเพราะ
ด้วยบุคลิกกับเสียงร้องก็ดูไปกันได้นะเพราะไปก่อน
จากที่หลิวมองตรงนี้คือใกล้กันมากซึ่งเราจะมองดูเลยว่าร้องได้จริงหรือไม่ได้จริงเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนค่ะ
อาจจะเพราะ อาจจะเพราะ
ลากไปโดยไม่มีเหตุผล ลากไปโดยไม่มีเหตุผล ลากไปโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่สน และไม่แคร์วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ถ้าใจเธอไม่จริงอย่างนั้น บอกฉันที่ได้ไหมก่อนที่หัวใจ จะรักใคร ได้อีกครั้ง
ครับชื่อผู้ชงพึงผายครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับตอนนี้เปิดคลินิกด้านความงามที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ครับ
จริงๆโอ้เป็นเจ้าของคลินิก
แต่เป็นคุณหมอไหมตกลง
ร่วมเปิดธุรกิจร่วมกับเพื่อนครับ
เพื่อนเป็นคุณหมอ
แต่ไม่ได้เป็นหมอ
ไม่ได้เป็นหมอครับ
อ่าเป็นเจ้าของ
เพื่อนผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
เพื่อนผู้ชายครับ
เป็นอะไรกันอ่ะเฮ้ยรำคาญว่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ เพื่อนกันทำธุรกิจร่วมกันไง
อย่าให้รู้นะเว้ย
คุณหมอน้ำพุมีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีครับ
เอาเป็นว่าคุณน้ำพุชอบกินอาหารทะเลไหมคะ
ชอบกินอาหารทะเลไหม
ชอบครับ
อุ๊ยดีเลยนะ
ทำไมอะล่ะ
ก็ถ้าอยากกินซีฟู้ดต้องมาหาชัยแต่ถ้าไม่มีใครต้องมาหาเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทำคลินิกอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกนี่เอง
ไปทำได้ไหมคะไปทำได้ไหมคะ
แนะนำถ้าเกิดซาร่าจะไปทำต้องทำอะไรบ้างฮะ
อย่างพี่ซาร่านี่คือไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าสวยอยู่แล้วครับ
เป็นเจ้าของคลินิกนะครับนักร้องปริศนาหมายเลขห้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยน
ขอบคุณครับเชิญครับ
นักร้องปริศนาหมายเลขหกผมขอฟังเสียงคุณ
หนึ่งสิ่งที่ควรรู้ก็คือการต้องอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะพอเต้นแบบนี้เหมือนไม่ได้
ใช่ เสียงพูดกับเสียงร้องใกล้กันมากแต่ว่าดันบังเอิญลิปซิงค์เหมือนจะเหมือนจะหลุดหลุดแต่ก็เหมือนจะแกล้งไม่เนียนแทงไปก่อนว่าน่าจะเป็นนักร้องเสียงเพราะ
แต่แววตาเขาดูมีความสุขนะพี่ผมว่าคนนี้น่าจะร้องเพราะ
เสียงที่ฟังตอนเขาพูดกับตอนร้องตะเกียะมันมีความคล้ายกันอะร้องเพลงเพราะ
เต้นแบบนี้เหมือนไม่ได้
ใช่
หนูไม่รู้ว่าแฟนมีหนูไม่รู้ว่าแฟนมีเห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เขาหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว
คุณจานเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกมลชนกโลนุชชื่อเล่นชื่อพุตานค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะปัจจุบันก็ช่วยคุณแม่ขายขนมจีนอยู่ที่ ในค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาจริงๆค่ะ
โคราช
ขายขนมจีนจริงๆขายเองใส่ถุงทุกอย่าง
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ดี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 
เป็น เอ็ม ซี พิตตี้แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์นครราชสีมาปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
เป็นมิสแกรนด์ด้วย
แนะนำตัว
แนะนำตัว
มิสแกรนด์
กมลชนกโลนุชมิสแกรนด์นครราชสีมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ธรรมดา
ซาร่าไหนลองเป็นแบบมิสแกรนด์สิ
ซาร่านลินโฮเลอร์มิสแกรนด์แคนยอน
อะไรอ่ะ
มิสแกรนด์แคนยอนไม่ได้เหรอ
อะไร
ดูอยากดูลำพูน
ลำพูนลำพูน
มิสแกรนด์ลำพูนเร็วจัดไป
สวัสดีค่ะอาจาริยาพรหมพฤกษ์มิสแกรนด์ลำพูน
ทั้งเจ้าของคลินิกความงามตามด้วยแม่ค้าขนมจีนที่ถูก clean ออกไปพร้อมกันที่สำคัญเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนทั้งคู่ช่วงหน้าดูลีลาการเต้นอย่าพลาดเชียว
I can see your voice.